ก็วันนี้นะฮะ ตำบลคอโพ 20 ชุด สำหรับอำเภอเมืองสุรินทร์100 ผืนฮะรวมแล้วมูลค่าประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ วันนี้สมาคมสุรินทร์นิวจัดให้ครับ
มีเพิ่มอีกไหมคะ
เรื่อยๆฮะเรื่อยๆ ขอบคุณครับ
เป็นตัวแทนเนาะ
ครับ
ผืนส่งแน่นอน
ทีนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ นายหน่อยคือโครงการเนี่ยมีที่ไปที่มาอะไรยังไงครับพี่ชวนนะ
คือเราทำงานในเรื่องของดูแลประชาชนมาบ่อยแล้วก็มีพ่อค้าข้าบดีก็เขาก็เห็นเราทำอยู่ เขาก็เอาเงินมาช่วยเราให้เราเป็นคนทำให้เขารอบที่แล้วเราก็ทำแจกผ้าห่มไป590ผืนโดยให้ทางโรงเรียนไปแจกนักเรียนประมาณ300แล้วเราก็เอามาแจกที่หมู่บ้านอีกตรงหมู่บ้านอีก290แต่ดูแล้วปีนี้ยังหนาวต่อเนื่องหลายรอบ
โดยเฉพาะวันนี้หนาวมาก แล้วมีเพิ่มให้อีก เฮียเขาจะเติมให้อีก
จักรยานมาเผื่อนายด้วยเมื่อเช้าพี่เพิ่งเอาจักรยานนายไปมอบให้โรงเรียน
เดี๋ยวคนละจ๊อกคนละจ๊อกคนละจ๊อก
ไม่ผมขอไว้ก่อน ขอก่อนขอไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
อันนี้ยังไม่เป็นสมาคมไงถ้าเป็นสมาคมก็จะ
โอ้พอดีเลย
มากกว่านี้
ดี
เราก็จะเติมเต็มไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเด็กเจอแต่พอเอาคลุมหน้าอกตีนโผล่พอคลุมตีนหัวโผล่อะไร
อันนี้คลุมได้ทั้งหมด
อันนี้ได้แล้วโอเคเลย
เดี๋ยวสาธิตแม่นอนแล้วจะห่มให้
เดี๋ยวไปเลยเนี่ยอันนั้น
เดี๋ยวเอาลุกไป
อันนี้ใส่ไป
แบกไปเลย
ตอนนี้ก็กำลังเอาผ้าห่มขึ้นเก็บบน ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ช่วยกันแบกนะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับคนละไม้คนละมือนะฮะเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ ผู้ชมนะครับ นี่คือผ้าห่มนะครับที่มาจาก สมาคม สุรินทร์นิวนะครับ ที่มามอบให้ ท่านนายอำเภอ เมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อเอาไปแจกเป็นผ้าห่ม กันหนาวให้กับผู้ยากไร้หรือว่าผู้ที่ขาดแคลน
ต้องยกสองคน เอาทีนี้เราขึ้นอำเภอเลย
อันนี้แพ็คละ10
แพ็คละ10ครับแพ็คละ10
เอาไว้ตรงนี้หรือจะเอาไว้ข้างบนครับ
จับทีมงาน
เอาไว้ข้างบนก็ได้นะ
ไว้ห้องประชุมโอ้ยผู้ตรวจ
เอาไว้ห้องเรา
แบกระวังแตกนะ วันนี้ แตก
เนี่ย เอาไว้ข้างบนกันไหนเนาะ
ไว้ห้องประชุมโอ้ยวันนี้ตรวจมาตรงนี้ข้างในก็ได้
เอาไว้ห้องเรา
ช่วยกันครับ
แบกเลยแบกเลยแบกเลยแบกระวังแตกนะ ตอนนี้แตกหรือแถมเนี่ยแตก
ระวังมันแตก
เปิดท้ายเปิดท้ายเอาแบกไปเลย เวลาจับต้องจับด้านข้างไม่งั้นมันขาด
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลยเบาๆเบาๆ เอาแจกใช่ไหมเหรอ
อยากจะขอ
นั่นจะขอกันแล้ว
ก็มาจากอนนองเนาะ
อยู่บ้านไหนอ่ะ
เขตอำเภอ
อันนี้จดชื่อไว้จะให้ประหลัดจดไว้เดี๋ยวไปให้
เอาอย่างนี้ให้มาแจ้งผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งนายอำเภอเองไม่เป็นไร
ก็ย้าย
เอาใจไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งนายอำเภอ
เดี๋ยวสาธิตแม่นอนแล้วจะห่มให้
เดี๋ยวเอาไปเลยนะอันนั้น
เดี๋ยวเอาลุกไป
อันนี้ช่วยกันลง เอา
ทีนี้เราขึ้นอำเภอเลย ก็วันนี้นะฮะ ตำบลคอโค 20 ชุด สำหรับอำเภอเมืองสุรินทร์100 ผืนฮะรวมแล้วมูลค่าประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ วันนี้สมาคมสุรินทร์นิวจัดให้ครับ
มีเพิ่มอีกไหมคะ
เรื่อยๆฮะเรื่อยๆขอบคุณครับ
เป็นตัวแทน
คุยแล้ว
ครับ
พันผืนจบแน่นอนเพราะว่า
ทีนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ นายหน่อย คือโครงการเนี่ยมีที่ไปที่มาอะไรยังไงครับพี่ชวนฮะ
คือเราทำงานในเรื่องของดูแลประชาชนมาบ่อย
เดี๋ยว
แล้วก็มีพ่อค้าข้าบดีเขาก็เห็นเราทำอยู่ เขาก็เอาเงินมาช่วยเราให้เราเป็นคนทำให้เขา
ครับ
รอบที่แล้วเราก็ทำแจกผ้าห่มไป590ผืนโดยให้ทางโรงเรียนไปแจกนักเรียนประมาณ300 แล้วเราก็เอามาแจกในหมู่บ้านอีกคนหมู่บ้านอีก290แต่ดูแล้วปีนี้ยังหนาวต่อเนื่องหลายรอบเลย
ครับ โดยเฉพาะวันนี้หนาวมาก
ผมก็เลยมีความคิดว่าคุยกันเอ๊ะเราจะหาสักอีกสักพันที่ไหนได้ ก็เลยเจอโจ้เนาะ
ครับ
แล้วก็เจอหลาย ๆ ท่านก็ได้คุยกันแล้ว เมื่อวานก็เจอท่านสจมัจจุราสจพัฒนันเนาะ แล้วก็เมื่อเช้าก็คุยกับทางตักแต่เขา
ตอนนี้ 1,000 ผืนต้องมาเติม100 ผืนขาดอีก900 ผืน900 ผืนเต็มแล้วยังฮะ
แน่นอนฮะแน่นอน
เต็มแน่นอน
ก็อาจจะยังไม่เต็มแต่ว่าเดี๋ยวโทรประสาน
ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาประสานที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะในการเติมผ้าห่มได้นะครับ
ว่าเราจะแจกวันศุกร์นี้เลยเดี๋ยว
วันศุกร์นี้จะให้ความสุขให้เหมือนวันศุกร์เลยวันศุกร์ก็จะนำผ้าห่มไปปันสุข คลายหนาวให้ ขอบคุณ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ด้วยนะที่ไปปันสุขไปมอบความสุขวันศุกร์นี้ให้ความสุขกับคนในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
ขอบคุณสุรินทร์ด้วย
ครับ
เอาผมได้ผมเลย
ผมได้ผม
มันผืนใหญ่จริง
ผืนใหญ่อยู่นะ
บอกว่ามันเขาบอกว่าหัวหลุดหาง
มันใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะ
โอเคเลยครับปูนอนก็ได้
ครับ
นี่ครับใหญ่จริงครับ สมราคา
ไม่ปกติ200 กว่าบาทแต่ว่าตอนนี้เขาลดให้เราแล้ว พี่ก็รออีก95,000ใช่ไหมแล้วมีเพิ่มให้อีก เฮียก็จะเติมให้อีก
จักรยานมาเผื่อนายด้วยเมื่อเช้าพี่เพิ่งเอาจักรยานนายไปมอบให้โรงเรียน
เดี๋ยวคนละจ๊อบคนละจ๊อบคนละจ๊อบ
ไม่ผมขอไว้ก่อน ขอก่อนขอไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
อันนี้ยังไม่เป็นสมัย
ที่มันไม่แตก
ครับ พลังความดีเริ่มต้นที่ตัวเรานะพี่เดี่ยวนะ
นี่กี่เมตรครับอยากรู้เลยว่าผมได้จริงไหม
ต้องใช้รถเข็นมาเลยนะฮะ เยอะพอสมควรมันจะปลิวไหมพี่ เอาเดี๋ยวมัดให้เนาะครับ เดี๋ยวเขาจะมี เชือกมามัดอยู่นะฮะเชือกมามัด นอกจาก วัว3ตัวควาย1ตัวแล้วก็ยังได้ ทำบุญผ้าห่มด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็ช่วยคุณยายที่ป่วยติดเตียงด้วยนะ1ชีวิตนะป่วยติดเตียงมา4คนมอบให้นักข่าวสุรินทร์ทีวีลงพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ชายแดนไทยกัมพูชาไปช่วยแล้วนะฮะ ทั้งหมด120ผืนครับ โดยชมรมผู้สื่อข่าวสุรินทร์นิวที่จะ ยกระดับจดแจ้งเป็นสมาคมผู้สื่อข่าวสุรินทร์นิวฮะ สมาคมยังไม่เริ่มต้นแต่ว่าวันนี้เราประเดิมด้วยผ้าห่ม120ผืนครับ มอบให้กับนายวิษณุเหลืองวิบูลย์กิจนายอำเภอเมืองสุรินทร์100ผืนมอบให้กับกำนันตำบลคอโค จำนวน20ผืนโดยผ่านการประสานงานของน้องเดี่ยวหกสูงนะฮะหนึ่งในนักข่าว สุรินทร์นิวฮะ แข็งแรงมากเลย ใส่ได้หมดอยู่เนาะ120 ผืน มาเรื่อยๆฮะ ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ก็จะได้ อุ่นกายคลายหนาวฮะอุ่นกายคลายหนาว ก็ขอบคุณ FC สายบุญสุรินทร์ทีวีทุกท่านนะฮะ วันนี้ได้ปันสุขคลายหนาวครับ ก็วันนี้นะฮะ ตำบลคอโค 20 ชุด สำหรับอำเภอเมืองสุรินทร์100 ผืนฮะรวมแล้วมูลค่าประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ วันนี้สมาคมสุรินทร์นิวจัดให้ครับ
มีเพิ่มอีกไหมคะ
เรื่อยๆฮะเรื่อยๆ ขอบคุณครับ
ผมเป็นตัวแทนเนาะ
แล้ว
ครับ
พันผืนส่งแน่นอนเพราะ
ทีนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ นายหน่อย คือโครงการเนี่ยมีที่ไปที่มาอะไรยังไงครับพี่ชวนฮะ
คือเราทำงานในเรื่องของดูแลประชาชนมาบ่อย แล้วก็มีพ่อค้าข้าบดีก็เขาก็เห็นเราทำอยู่ เขาก็เอาเงินมาช่วยเราให้เราเป็นคนทำให้เขารอบที่แล้วเราก็ทำแจกผ้าห่มไป590ผืนโดยให้ทางโรงเรียนไปแจกนักเรียนประมาณ300แล้วเราก็เอามาแจกที่หมู่บ้านอีกตรงหมู่บ้านอีก290แต่ดูแล้วปีนี้ยังหนาวต่อเนื่องหลายรอบ
โดยเฉพาะวันนี้หนาวมาก
ผมก็เลยมีความคิดว่าคุยกันเอ๊ะเราจะหาสักอีกสักพันที่ไหนได้ ก็เลยเจอโจ้เนาะ แล้วก็เจอหลายๆท่านก็ได้คุยกันละ เมื่อวานก็เจอทั้งสจมัจจุราสจมาท่านพัฒนันเนาะ แล้วก็ประเช้ามาคุยกับทางพัฒนา
ตอนนี้ 1,000 ผืนต้องมาเติม100ผืนขาดอีก900ผืน900ผืนเต็มแล้วยังฮะ
แน่นอนฮะแน่นอน
เต็มแน่นอน
ก็อาจจะยังไม่เต็มแต่ว่าเดี๋ยวโทร
ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาประสานที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะในการเติมผ้าห่มได้นะครับ
ว่าเราจะแจกวันศุกร์นี้เลยเดี๋ยว
วันศุกร์นี้จะให้ความสุขให้เหมือนวันศุกร์เลยวันศุกร์ก็จะนำผ้าห่มไปปันสุข คลายหนาวให้ ขอบคุณ ในอำเภอเมืองสุรินทร์ด้วยนะที่ไปปันสุขไปมอบความสุข วันศุกร์นี้ให้ความสุขกับคนในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
ขอบคุณสุรินทร์นิวด้วย
ครับ
ผืนใหญ่
ใหญ่อยู่นะ
บอกว่ามันหัวหลุดหาง ใหญ่จริงๆนะครับ
โอ้ใหญ่นะ
โอเคนะครับปูนอนก็ได้นี่ครับใหญ่จริงครับ ผมราคา
ปกติ200 บาทแต่ว่าตอนนี้เขาลดให้เราแล้ว ที่เขา195,000ใช่ไหมแล้วมีเพิ่มให้อีก เฮียก็จะเติมให้อีก
จักรยานมาเผื่อนายด้วยเมื่อเช้าพี่เพิ่งเอาจักรยานนายไปมอบให้โรงเรียน ไม่ผมขอไว้ก่อน ขอก่อนขอไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
อันนี้ยังไม่เป็น
ได้แล้วโอเคเลย
เดี๋ยวสาธิตแม่นอนแล้วจะห่มให้
โอเค
เดี๋ยวเอาไปเลยนะอันนั้น
เดี๋ยวเอาลุกไป
อันนี้ช่วยกันลง
เอาทีนี้เราขึ้นอำเภอเลย
เอกสารครบเดี๋ยวทำไปเดี๋ยว
ตอนนี้เอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะน้องจะคีย์เข้าระบบแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะนัดมาเซ็น3 คน
เดี๋ยวผมจะเซ็นแทน
นี่นายรอจะได้รีบทำตอนนี้นายกำลังรักษาการ
ขอบคุณครับ
นายกำลังรักษาการจังหวัดสุรินทร์อยู่รีบเลยรีบเลย
ว่าเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้พวกร้านค้าของเก่าอะไรนะ
ครับ
รีบเลยตอนนี้นายกำลังเป็นใหญ่รีบเลยตอนนี้ ไม่เอาตอนนี้เดี๋ยว
สามเสีย ทั้งหมดสำหรับอำเภอเมืองนะฮะ100 ผืน แล้วก็สำหรับอบตสำหรับตำบลคอโคประสานงานผ่านพี่เดียว คนนี้พิเศษ20 ผืนเอาเมื่อวานพูดกับผมว่ายังไงนะ
ก็จะไปแจกเด็กนักเรียน
ไอ้เมื่อวานพูดกับโจ้ว่าไงนะ
พูดว่าอะไรวะพี่ลืม
ขอผ้าห่มหน่อยสิ
อ๋อขอผ้าห่ม20 ผืนจะให้เด็กนักเรียน
เราคิดว่ามันเร็วไหมนี่
เขาก็เร็วดิเขาพูดเมื่อวานเองอย่างนี้ดีทำอย่างนี้ แล้วก็นี่ส่วนพิเศษส่วนของนายอำเภออีกต่างหาก
เอาแตก อันนี้ของเอา งั้น ท่านกำนันกับคุณเดียวครับมอบให้กำนันพิเศษก่อนนายอำเภอเอาทีหลัง ท่านวรศักดิ์ ท่านอาจารย์วรศักดิ์วรธรรมโมฮะที่ปรึกษาท่านนายกมอบเลย ครับ พี่เดียวรับมอบด้วยฉัดมอบให้พี่เดียวด้วย20 ผืนนะตำบลคอโค อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ก็เอาเป็น บางส่วน
เอาไว้ข้างบนกันไหนเนาะ เอาไว้ห้องเราแหละ
แบกเลยแบกเลยแบกเลยแบกระวังแตกนะ วันนี้ แตกหรือแถมเนี่ยเอาแตกระวังแตก เปิดท้ายเปิดท้ายเอาแบกไปเลย เวลาจับต้องจับด้านข้างไม่งั้นขาด อุ้มเลยอุ้มเลยเบาๆเบา
แจกทำไมเหรอ
อยากจะขอ
นั่นจะขอกันแล้ว
ก็มาจากอันนอกเนาะ
อยู่บ้านไหนอ่ะ
เขตอำเภอ อ่างอำเภอ
อันนี้จดชื่อไว้ที่ให้ประหลัดจดไว้ไปครับ
เอาอย่างนี้ให้มาแจ้งผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งนายอำเภอเองไม่เป็นไร
ก็ย้าย
เข้าใจไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งนายอำเภอ
ไหวไหมคะทั้งสองคนนะคะสองคนมา สองคน เร็วเร็ว อันนี้เนี่ยครับ เข้าระบบแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะนัดมาเซ็น3 คนอีกครั้งหนึ่ง
เซ็นแทน
นายรอเสร็จแล้วรีบทำตอนนี้นายกำลังรักษาการ นายกำลังรักษาการจังหวัดสุรินทร์อยู่รีบ
น้องก็บอกว่าเรียบร้อยหมดแล้วค่ะขอรอแค่คีย์
ของเก่าอะไรเนี่ย
รีบเลยตอนนี้นายกำลังเป็นใหญ่รีบเลย
โอ้จังหวะดีมากเลยค่ะ
ไม่เอาตอนนี้เดี๋ยวเสีย
ไปจอดไว้ก็ได้จอดไว้
คุณบังทำไมอ่ะ คุณบังผมมาทะเบียน
กุญแจอยู่ในรถพี่ฉัตรเดี๋ยวไปสั่งกาแฟ พี่กินกาแฟ